นี่นะครับ วิธีการ ทำอ้อยครับ ต้องเอาอ้อยมาขัดก่อนใช่ไหมครับพ่อค้า
เออใช่ใช่
ผมขอถ่ายหน่อยนะพ่อค้านะ
อืมผมเลยทักตัวแล้ว
ถ่ายวิธีการนะถ่ายวิธีการทำหน่อยเอาก็รู้ ลองเลยนี่
อ๋อ
โอ้ก็รู้นะครับ
ผมจะลาออกจากทานพานแล้วไปขายอ้อยนะครับ
โอ้ผ่าน อ๋อครับ
มันต้องขัดให้สะอาดนะครับ
อ๋อ
น้ำอ้อยแล้วมันจะได้ไม่รู้นะ
นี่ครับมันจะแววเลยนะครับจากที่ว่ามันตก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 อะ สุดยอดเลย อืม
ใช่ มันก็เดี๋ยวมีความกดดี
เปลี่ยนกว่ารู้เปลี่ยนมาจากไฟนี่นะ สุดยอดเลยครับกว่ารู้ โอเคครับได้เสร็จแล้วนะครับดูครับ โอ้ สะอาดแวววับเลยครับลำ นี่นะครับ เป็นเครื่องทำน้ำอ้อยครับพอขัดเสร็จครับแล้วก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอพ่อค้าเข้ามาเปิดเครื่องก่อนครับนะครับตอนนี้นะครับฟารูรับบทเป็นพ่อค้าขายน้ำอ้อยแล้วนะครับ ดูครับดู ขัดอ้อยแล้ว โอ้โหหน้าตาคุณเพิ่งตื่นนอนมันลอยจริงๆ กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับดู นี่ครับเครื่องมือทำมาหากินครับ
น้ำอ้อย
มีขนมมีอะไรด้วยนะครับดูครับ นี่ นี่นะครับรอแป๊บครับเดี๋ยวเราจะปั่นน้ำอ้อยให้ดูครับ พอลูกของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับพ่อค้าบอกต้องใส่น้ำให้มันหล่อลื่นก่อน ใส่น้ำก่อนนะครับ อ๋อนี่นะครับต่อมานะครับวางแผ่นนี้แล้วก็ลงนี้นะครับท่อ แล้วก็อันนี้เป็นที่กรองแล้วก็น้ำมันจะลงในนี้นะครับ
ลงไปทางไหนอันนี้
เนี่ย ดูนะครับดูเดี๋ยว นี่นะครับ แล้วก็ปลั๊กเครื่องครับมาเสียบตรงนี้ เครื่องติดแล้วครับผม เครื่องทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ อื้อหือ ดูนะครับน้ำอ้อย อื้อหือ โอ้ได้แล้ว ไวจริง โอ้โห บดไปเรื่อยๆนะครับบดไปเรื่อยๆดูครับ แรงเข้าครับ แรงเข้าตรงเครื่องนี้ครับ นี่นะครับได้น้ำอ้อยสดๆลงมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับน้ำอ้อยของเรา นี่นะครับปารุรับบทเป็นพ่อค้าอีกแล้ววันนี้ นี่นะครับเราจะได้น้ำอ้อยไปกินแล้วนะครับ ดูครับโอ้โห
ได้แล้วไหม
โอ้โห เยอะเกิน ปารุ สุดยอดเยอะเกิน พ่อค้านี่โอ้โหเยอะ
เยี่ยมเลย
ขอบคุณมากครับผม โอเคครับ
ไปย่านบ้านเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับผมเสือฟีล์มขอตัว ลาไปก่อนแล้วครับ ไปทุกคนเดี๋ยวจะ ทำคลิปดีๆมาฝากทุกคนอีกครับผม